นอนุสรณ์สถานบรรลุธรรมหลวงปู่ขาวอนาลโย
ใช่ครับ คือสร้างขึ้นเพราะมีเหตุการณ์สำคัญมากๆเกิดขึ้นที่นั่น จุดที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือความพิเศษของที่นี่แหละครับ ที่เกี่ยวกับ การบรรลุธรรมของพระอริยสงฆ์องค์สำคัญ
ค่ะ แล้วเรื่องที่แบบว่าพีคสุดคือท่านได้ธรรมะจากการพิจารณาสิ่งที่ดูธรรมดามากคือเมล็ดข้าว
โอ้เมล็ดข้าวเนี่ยนะครับ น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ มันเหมือนกับแสดงให้เห็นเลยว่าสิ่งธรรมดารอบตัวเนี่ยก็เชื่อมโยงกับการเข้าถึงสัจธรรมที่ลึกซึ้งได้ วันนี้เราจะมาดูกันว่าหลวงปู่ขาวท่านเป็นใคร แล้วเรื่องราวที่ล่องค่อนเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง ถึงได้มีอนุสรณ์สถานขึ้นมา
งั้นเริ่มกันเลยครับทำความรู้จักหลวงปู่ขาวกันก่อน ท่านเป็นใครมาจากไหนครับผม
ค่ะ หลวงปู่ขาวอนาลโยนี่เป็นที่เคารพอย่างสูงเลยนะคะ ท่านเป็นศิษย์ผู้ใหญ่ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้รับการยกย่องว่าเป็นเหมือนเพชรน้ำหนึ่งของสายกรรมฐานเลยค่ะ
โอ้โห เพชรน้ำหนึ่ง
ท่านเกิด 28 ธันวาคม ปี 2431 นะคะ นามเดิมขาวโครถา ที่บ้านบ่อชะเนียง ตอนนี้ก็คืออำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ครอบครัวเป็นชาวนา
ครับผม
ท่านเองก็เคยใช้ชีวิตฆราวาสมาก่อนนะคะ เคยแต่งงานมีครอบครัวอยู่ประมาณ 11 ปีค่ะ
อ๋อครับ แสดงว่าท่านบวชตอนอายุค่อนข้างเยอะแล้ว
ใช่ค่ะ ท่านอุปสมบทครั้งแรกตอนอายุ 31 ปี ปี 2462 ค่ะ ตอนนั้นยังเป็นมหานิกาย บวชที่วัดโพสีที่บ้านเกิดเลย จำพรรษาอยู่ 6 ปี
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนให้ท่านมาทางสายวัดป่าสายหลวงปู่มั่นเหรอครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญคือพอท่านได้ฟังธรรม แล้วก็เกิดความเลื่อมใสมากๆในปฏิปทาของหลวงปู่มั่น ก็เลยตัดสินใจทำยติกรรม คือเปลี่ยนมาเป็นธรรมยุตินิกายตอนปี 2468 ค่ะ ตอนนั้นท่านอายุ 37 ปี
อ๋อ ที่วัดโพสมพร อุดรธานี
ใช่ค่ะที่อุดรธานี
การตัดสินใจเปลี่ยนสายนี่เองที่นำท่านมาสู่เส้นทางพระป่ากรรมฐานแบบเต็มตัว
ใช่เลยค่ะ จากนั้นหลวงปู่ท่านก็ออกธุดงค์เลย ปลีกวิเวกบำเพ็ญเพียรตามรอยครูบาอาจารย์ ไปแทบจะทั่วประเทศเลยนะคะ เคยร่วมธุดงค์กับครูบาอาจารย์องค์สำคัญสำคัญหลายรูปเลย
อย่างเช่นใครบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ก็อย่างเช่น หลวงปู่ฟัน หลวงปู่แหวน หลวงปู่ตื้อ หลวงปู่ชอบ โอ้เยอะเลยค่ะ ถือว่าประสบการณ์ทางธรรมโชคโชนมาก
เข้าใจเส้นทางชีวิตท่านแล้วครับ ทีนี้มาถึงไฮไลท์ของเรา เรื่องการบรรลุธรรมที่โล่งคอดอำเภอพร้าว ที่เป็นที่มาของอนุสรณ์สถานเนี่ย ช่วยขยายความหน่อยครับว่า แค่เห็นข้าวเนี่ยมันไปถึงจุดนั้นได้ยังไง
ค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณพรรษาที่ 16 หรือ 17 ของท่านนะคะ ที่โล่งคอดอำเภอพร้าวเชียงใหม่นี่แหละค่ะ ตามที่หลวงจามหาบัวท่านเคยบันทึกคำบอกเล่าไว้นะคะ คือเย็นวันหนึ่ง หลังท่านทำกิจอะไรเสร็จแล้วเนี่ย ท่านก็มองออกไปเห็นรวงข้าวในนาของชาวเขากำลังสุกเหลืองอร่ามเลยเต็มทุ่งไปหมด
แค่ภาพทุ่งข้าวสีทองธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่สำหรับผู้ปฏิบัติที่จิตมีความพร้อมแล้วเนี่ย สิ่งธรรมดามันก็ไม่ธรรมดาเนอะท่านก็เกิดความคิดพิจารณาขึ้นมาเลยว่า เอ๊ะ ข้าวเนี่ยที่มันจะงอกได้ เพราะมันมีเชื้ออยู่ในตัวมัน ถ้าไม่มีเชื้อมันก็งอกไม่ได้
ครับ
แล้วความคิดท่านก็โยงมาที่ใจเราเลยว่า ใจของเราที่มันเที่ยวท่องเที่ยวเกิดตายในวัฏสงสารไม่จบไม่สิ้นเนี่ย ก็เพราะมันมีเชื้ออยู่ข้างในเหมือนกัน ถ้าเชื้อนั้นไม่ถูกทำลาย มันก็ต้องพาให้เกิดให้ตายอยู่อย่างนี้ร่ำไป
โอ้โห คมคายมากครับ จากเมล็ดข้าวมาสู่กลไกของจิตใจเลย แล้วท่านทำยังไงต่อครับ
ท่านก็เริ่มค้นหาเลยค่ะ สืบสาวลงไปในใจว่าไอ้เชื้อที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร ซึ่งก็คือพวกกิเลส ตัณหา อุปทานต่างๆ แต่ท่านพุ่งเป้าไปที่ต้นตอใหญ่เลย คืออวิชชา ความไม่รู้แจ้งในความจริง ที่เป็นเหมือนรากเหง้าของกิเลสทั้งปวง
ครับผม
ท่านก็ใช้เวลาทั้งคืนเลยนะคะ นั่งพิจารณาทวนกระแสจิตย้อนไปย้อนมา เพ่งอยู่ที่อวิชชานี้แหละทำอยู่อย่างนั้นไม่ลดละเลย
เป็นการภาวนาที่เข้มข้นมากๆตลอดคืนเลย
ใช่ค่ะ จนกระทั่งรุ่งเช้า พอแสงอรุณเริ่มจับขอบฟ้าเท่านั้นแหละ ปัญญาจากการภาวนามันก็สว่างโพลงขึ้นมา ตัดฉับเข้าไปทำลายอวิชชาที่เป็นเชื้อแห่งภพชาติเนี่ย ให้มันขาดสะบั้นออกจากใจไปเลยสิ้นเชิง
โห
ท่านเปรียบเหมือนเมล็ดข้าวที่มันสุกเต็มที่แล้วนะคะ มันหมดเชื้อแล้วเอาไปเพาะยังไงก็ไม่งอกอีก จิตของท่านก็เหมือนกันกลายเป็นจิตสุข คือจิตที่บริสุทธิ์หมดเชื้อแห่งการเกิดแล้ว เข้าถึงวิมุตติความหลุดพ้นพอดีกับจังหวะที่พระอาทิตย์ขึ้นเลยค่ะ
ฟังแล้วขนลุกเลยครับ ไม่น่าเชื่อว่าการสังเกตสิ่งใกล้ตัวในธรรมชาติแบบนี้ จะนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง แล้วก็เป็นอิสระได้ขนาดนี้ นี่เองสินะครับ เหตุผลที่ทำให้มีการสร้างอนุสรณ์สถานขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ ด้วยความสำคัญของเหตุการณ์นี้นี่แหละ ชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธา ผู้นำชุมชนก็เลยร่วมใจกันสร้างอนุสรณ์สถานขึ้น ณบริเวณที่เชื่อกันว่าเป็นจุดที่หลวงปู่ท่านบรรลุธรรม เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจและก็ระลึกถึงคุณูปการะของท่าน
ครับ แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ หลวงปู่ขาวท่านไปจำพรรษาที่ไหนเป็นหลัก
ท่านก็ยังธุดงค์ไปอีกหลายที่นะคะ แต่สุดท้ายท่านก็มาพำนักจำพรรษาอยู่ที่วัดถ้ำกลองเพลจังหวัดหนองบัวลำพู ตั้งแต่ปี 2501 เป็นต้นมา จนกระทั่งท่านมรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2526 ค่ะ
สิริอายุ 95 ปี พรรษา 64
ค่ะ 95 ปี 64 พรรษา
เรื่องราวทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นพลังของการพิจารณาธรรมในสิ่งรอบตัวจริง ๆ นะครับ จากเมล็ดข้าวธรรมดาธรรมดาเนี่ยกลายเป็นกุญแจดอกสำคัญเลย ไขประตูสู่ความหลุดพ้น แล้วก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดสถานที่แห่งความทรงจำนี้ขึ้นมาด้วย
จริงๆ เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นข้อคิดให้เราๆท่านๆได้เหมือนกันนะคะ ว่าบางทีความเข้าใจที่ลึกซึ้งหรือทางออกของปัญหาที่เราอาจจะกำลังเจออยู่เนี่ย มันอาจจะซ่อนอยู่ในสิ่งธรรมดาสามัญที่เรามองข้ามไปทุกวันก็ได้
อืม จริงด้วยครับ
อาจจะต้องลองถามตัวเองดูไหมคะว่า เอ๊ะ มีเชื้ออะไรในใจเราที่มันรอให้เราพิจารณาอยู่หรือเปล่า หรือมีเมล็ดข้าวอะไรในชีวิตประจำวันของเรา ที่อาจจะนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ได้เหมือนกัน
เป็นคำขามทิ้งท้ายที่น่าคิดมากๆครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีค่ะ